ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Umatrin World อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงเทคนิควิธีการอัปเกรดให้กับสมาชิกของเรานะครับ ว่าหลังจากที่ซื้อแพ็กเกจไปแล้วเนี่ยสมมุติซื้อ 500 เหรียญอยากจะอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ10,000 เหรียญ หรือสูงขึ้นไปกว่าแพ็กเกจที่ตัวเองเป็นภายใน 30 วันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเราเข้ามาที่เว็บ bitsys.com นะครับ แล้วก็ username ของเรานะครับ จะเป็นของเราก็ได้นะครับ เราสามารถอัปเกรดให้ใต้สายงานของเราได้เลยนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องเข้า account เขาเพื่ออัปเกรดเองก็ได้ เราสามารถเข้าของเรานะครับ และอัปเกรดให้ทีมงานใต้เราได้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ก็ต้องมาดูก่อนครับว่า wallet ของเรานะครับ register wallet เนี่ย จะสามารถซื้อแพ็กเกจไหนได้บ้าง เพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยนะครับ จะคล้ายๆกับการลงทะเบียนใหม่เลย แล้วก็เข้ามาที่ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากล็อกอินแล้วก็เข้ามา buy pin ครับ ซื้อ pin อัปเกรดนะครับ สมาชิกคนนี้นะครับเขาจะอัปเกรดเป็น Silver Package นะครับ 1,000 เหรียญ กด add ครับ พอ add เสร็จแล้วนะครับ ในนี้ก็จะขึ้นมาว่า 1 นะครับ ใช้เหรียญทั้งหมด 1,000 เหรียญ ก็กดเลือกที่ Register Wallet นะครับ แล้วก็ใส่ Security Code ตามปกติเลยครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ confirm นะครับ ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการ copy code ตรงนี้เอาไว้นะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันในการอัปเกรดนะครับ และเราก็เข้ามาที่ เช็คสายงานก่อนแล้วกันนะครับ ว่าของสมาชิกท่านที่กำลังจะอัปเกรดเนี่ยชื่ออะไรนะครับ เพราะ username ผิดไม่ได้เลย ถ้าเราใส่ username ผิดเนี่ย จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปอัปเกรดให้ คนอื่นเลยนะครับ เสียฟรีเลยนะครับ อย่าผิดเด็ดขาด นี่นะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่จะอัปเกรดนะครับ จาก 1 ดาวนะครับ เป็น 2 ดาว หรือจาก 500 เหรียญเป็น 1,000 เหรียญครับ พอเราได้ username นะครับ AFFUN นะครับ เราก็เข้ามาที่ เมนูอัปเกรดได้เลยนะครับ อย่าลืมก๊อปรหัสตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้สำคัญมากๆเลย เข้าไปที่อัปเกรดแพ็กเกจนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วเขาจะให้ใส่ username นะครับของคนที่จะอัปเกรด ก็ username เมื่อสักครู่เลยนะครับ ชื่อ upfun คุณ upfun จะอัปเกรดเป็น Silver Distributor นะครับ แล้วเราก็เอา pin code เช็คก่อนนะครับว่า username เนี่ยถูกหรือเปล่า ถูกเรียบร้อยนะครับ current static rank ก็คือ distributor 500 เหรียญนะครับ เราก็มาเลือก package rank ให้เขานะครับ ว่าเป็นแบบ silver แล้วเราก็ PIN ที่ copy มาสักครู่นะครับ มาเช็ค PIN อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเช็คผ่าน เช็คผ่านเสร็จแล้วเราก็มาใส่ security code นะครับ แล้วก็ confirm เท่านี้เองครับ การอัปเกรดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กด confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ ยืนยัน การอัปเกรด ซึ่งดึงเรียบร้อยนะครับ แพ็กเกจอัปเกรดแล้วมาดูกันครับว่าเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอัพฟันเป็นแพ็กเกจ 1,000 เหรียญเรียบร้อยแล้วงั้นคลิปนี้นะครับ สอนการอัปเกรดนะครับ ติดตามคลิปใหม่ได้ที่ www.umatrinworld.com นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ